สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Latae นะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดาวน์โหลดนะครับผมประเทศ Legend of Roleplay นะครับ แล้วก็จะมาสอนวิธีการสมัครด้วยนะ เออ โอเคนะผมว่าวิธีการสมัครนั้นสมัครยังไงนะครับผม ก็เหตุผลที่ผมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ เพราะว่าเออไอประเทศแค่นั้นแม่งกูติดคุกนะไอ้เหี้ยแม่งติดแบบงงๆเลยอ่ะกูยังไม่ได้ทำมาเหี้ยอะไรเลย ผมก็เลยหนีมาเล่นประเทศนี้นะครับเพื่อนๆเออ ถามว่าประเทศนี้ดีไหมก็ดีนะครับเพื่อนๆเออคนเล่นประมาณสามร้อยบวกนะผมเวลาประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งขึ้นไปอ่ะคนเล่นหลักร้อยแน่นอนเพื่อนๆการันตีเลย ก็เป็นประเทศที่ผมว่าฟาร์มง่ายนะครับ ก็เป็นคลิปหน้าละกันเดี๋ยวผมจะมาสอนฟาร์มนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะผมจะฟาร์มรอบเมืองนะครับเพื่อนๆประเทศนี้นะครับ ก็ได้เงินดีเลยแหละนะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับ แล้ววิธีการสมัครพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค แล้วเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go
โอเคครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Latae นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมา ดาวน์โหลดนะครับเอ่อ จี ที เอ San Legend of Ro ไอถุย จี ที เอ San Legend of Roleplay นะครับผมก็ประเทศนี้เป็นประเทศที่เปิดมาได้สักพักแล้วนะผมคนเล่นเอ่อเท่าที่ผมไปลองเล่นดู ก็หลักร้อยบวกเลยนะเพื่อนๆตีสามคนเล่นก็ยังร้อยบวกอยู่อะนะครับผมแล้วก็ระบบดีนะฟาร์มง่ายด้วย นะครับผมก็ผมก็จะมาสอนเล่นกันนะครับ สอนโหลดเออเปลี่ยนแนวบ้างเพื่อนๆประเทศเฮียนั้นกูติดคุกเลยสัตว์ไม่ได้ทำเฮียเลยเลย ก็พอเราเข้าดิสที่ผมเอ่อทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ มาที่ กดออกมานะครับ แล้วก็เรามาเข้าห้องนี้นะครับ เพื่อนๆดาวน์โหลดมือถือนะครับ นี่ ก็จะมีเอ่อแอดมินนะครับ หรืออะไรนี่ใครเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็น เอ พี เค ตัวล่าสุดนะครับผมเขาจะเขียนไว้อยู่นะ <coughs> คือตัวนี้นะครับ อ่าเรากดเข้าไปเลยนะเพื่อนๆ ก็มันจะถามเรานะผมว่าเป็นการดาวน์โหลดที่อันตรายผมเออกดดาวน์โหลดต่อแล้วผมช่างหัวแม่มันนะ อ่า รอรอรอ อ่าแต่ผมดาวน์โหลดไฟล์นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ก็ไปโหลดมาซะนะครับ หลังจากนั้นก็ติดตั้ง เอ พี เค ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว เอ พี เค เฉยๆนะครับเพื่อนๆ ไม่มี Data นะครับ โอเค หลังจากเราดาวน์โหลด เอ พี เค เสร็จนะครับ เพื่อนๆ ก็เออเข้าเกมได้เลยแค่นั้นแหละ แล้วก็รอโหลดทรัพยากรเกมนะครับ เพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ จะขึ้นหน้าล็อกอินเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนขึ้นหน้าล็อกอินเลยแล้วกันนะครับผมเผื่อบางคนจะได้ไม่งงนะครับ อันนี้มาสอนแบบง่ายสุดแล้วนะเพื่อนๆก็คือแบบสรุปให้ฟังเลยก็คือเข้าดิสไปเลยดาวน์โหลดเกมนะครับ ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ คือผมจะทิ้งลิงก์แค่ Discord ไว้ให้นะผมให้เพื่อนๆไปเข้ากันเอาเองนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมไป โอเคครับผมเพื่อนๆก็ตอนนี้เราได้มาถึงหน้าเออล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เขาจะให้กรอกชื่อของคุณนะผมก็คือชื่อของเรานั่นเองนะครับ เราจะชื่ออะไร โอเค ในนั้นที่นี้ผมขอกรอกเลยนะเพื่อนๆโอ้กูชื่อเอซุสแล้วกันนะผม เอซุส เอสนะครับ หาชื่อผมนะ ก็เรารอโหลดสักครู่นะครับเพื่อนๆอ่าโอเคครับเพื่อนๆหลังจากขึ้นหน้าต่างอย่างนี้เสร็จนะครับผมมันก็จะบอกว่าคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนนะผมกรุณาใส่รหัสผ่านหกหลักนะครับผม ก็รหัสผ่านหกหลัก ผมจะตั้งอย่างนี้นะตั้งแบบง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆเออนี่นะครับเพื่อนๆมันก็จะขึ้นว่าคุณยังไม่ได้รับอนุญาตใน Discord กรุณายืนยันตัวตนเพื่อเข้าเล่นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราตัดคลิปตอนไปเจอกันในห้อง Discord เลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมหลังจากเราเข้า Discord มาก็จะเป็นเออหน้าตาอย่างนี้นะครับผมมันก็จะมีห้องยืนยันตัวตนนะผม อ่าสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนแล้วนะครับเออห้องนี้อ่ะมันจะไม่ขึ้นมานะครับผมหลังจากใครยืนยันตัวตนแล้ว ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ก็โอเคประมาณนี้ แล้วก็ให้เรากดเข้ามาที่ห้องยืนยันตัวตนนะครับเพื่อนๆพอเรากดมาที่ห้องยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมก็เห็นเออคำว่ารับ whitelist ไหมครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็ให้เราจิ้มไปหนึ่งทีนะครับ พอเราจิ้มมาหนึ่งทีปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับเพื่อนๆให้เรากรอกชื่อเราที่เราเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นะครับผมแค่นี้นะครับก็จะเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมไม่งงกันนะครับ หน้าเนี่ยต้องใส่ชื่อเพื่อนๆนะครับในเกม โอเค